สวัสดีครับ วันนี้เป็นการแนะนำนาฬิกา Casio Baby G รุ่นใหม่นะครับ จากร้านสยามนาฬิกาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น สาม นะครับผม รุ่นที่นำมาแนะนำวันนี้เนี่ยเป็น babyg ชื่อรุ่น BG ห้าหกศูนย์ศูนย์ ซี เค นะครับผม รุ่นนี้เนี่ยตระกูล ห้าหกศูนย์ศูนย์ ซี เค เนี่ยทำมามาสองสีก็คือสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับผม ต้องแนะนำนิดนึงครับ ตัวนี้นี่จากที่เห็นข้างหน้าเนี่ยสีขาวเนี่ยตัวสายกับตัวเรือนจะเป็นขาวเงานะครับผม ส่วนตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นน้ำเงินเงานะครับ หรือเป็นสีมันนะมันไม่ใช่ด้านนะครับมันเป็นเงาเงานิดนึงนะครับ เป็นสายเงาสายมันเนี่ยครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือตัวหน้าปัดฮะเขาใส่สีสันลวดลายเข้ามานะฮะที่บริเวณหน้าปัดนะครับ ถ้าสังเกตเห็นบริเวณหน้าปัดเนี่ยอย่างตัวสีขาวเนี่ยจะมีเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นตารางฮะเป็นตารางขึ้นมา เป็นจุดเขียวๆฟ้าๆเหลืองๆขึ้นมาเนี่ยฮะ ตัวตัวสีขาวนะฮะส่วนตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็มีเขียวๆฟ้าๆนะครับผม คือเขาเพิ่มความโดดเด่นให้มันดูน่ารักนะครับสำหรับเอ่อสาวๆที่ ชอบอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหรือแบบเด็กๆอะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ข้างล่างก็เป็นกล่องมันนะฮะกล่องมันเป็นสีขาว babyg นะฮะขออนุญาตนิดนึง เก็บกล่องก่อนนะฮะ นี่ฮะกล่องแบบนี้ของเขานะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆกัน นะฮะแป๊บหนึ่งโอเคฮะ ขออนุญาตโฟกัสกล้องนิดนึงนะครับ โอเค อืมฮะเนี่ยฮะสีขาวกับสีชมพู สีขาวกับสีน้ำเงินนะฮะ babyg กันน้ำได้ร้อยเมตรนะครับพวกนี้ เนี่ยฮะดูสาย เดี๋ยวดูทีละเรือนดีกว่าครับ มันหลายเรือนแล้วดูแล้วงงเนาะ สีขาวฮะนี่ฮะตัวตัวจริง ขาวเงานะฮะสวยฮะตัวเนี้ยเด็กๆอะผมว่าเด็กชอบเลยนะฮะสีขาวขาวเงาฮะ หัวสายเป็นสีสแตนเลสสีเงินนะฮะเนี่ยครับ ครับผมอันนี้ประกันเหมือนเดิมครับประกัน ซี เอ็ม จี หนึ่งปีนะครับผม อันนี้ตัวรัดสายเป็นสีขาวนะครับ สำหรับผู้หญิงข้อมือเล็กๆอะฮะรุ่นนี้ใส่น่ารักเลยฮะแบบเด็กๆอะนะฮะผมชอบดูมันน่ารักดีอะ ดูด้านข้างฮะความหนา ปุ่มเป็นโลหะนะฮะ ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวดูฟังก์ชันกันนิดนึงก่อน ตรงนี้ที่เขียน Tuesday แล้วยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็คือวันอังคารนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดส่วนที่ตัวเลขห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านั่นคือวินาทีนะครับ ข้างล่างก็คือชั่วโมงกับนาทีนะครับ <coughs> ปุ่มไฟปุ่มนี้นะฮะปุ่มขวาบน การเข้าฟังก์ชันลองกดปุ่มนี้ดูนะฮะ เสียงปุ๊บ เอ็น วาย ซี นี่คือชื่อนิวยอร์กนะฮะ ชื่อเมืองนิวยอร์ก เวลา สี่จุดสี่สาม นะครับ นี่แสดงว่าเราเข้าหน้าในการดูเวลาต่างประเทศ ถ้าเรากดปุ่มนี้ต่อมาฮะ ปุ่มขวาล่างเนี่ยนะฮะ ซี ซี เอส นี่ก็เป็นชื่อเมือง น่าจะเป็นชิคาโก ถ้าผมจำไม่ผิด อาจจะผิด อาจจะผิดก็ได้นะครับ ผมอาจจะผิด เป็นชื่อเมืองนะฮะ ในอเมริกา เวลาก็จะเปลี่ยนไป วาย วาย ที เนี่ยต้องไปดูในคู่มือ อาร์ ไอ โอ นี่คือ Rio de Janeiro Rio de Janeiro ในบราซิลฮะ อันนี้ก็เป็นเวลาของเขา คือสรุปก็คือในกรณีนี้มันดูเวลาต่างประเทศได้ด้วยนะครับ เนี่ยกดปุ๊บเวลามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เรามากดปุ่มนี้ต่อนะฮะ stop watch เอส ที ดับเบิลยู คือจับเวลา การจับเวลาก็เริ่มต้นตรงนี้ฮะ กดจับปุ๊บ อ่า มันก็วิ่งนะฮะ พอเราจะหยุดก็กดปุ่มนี้ มันก็หยุดนะครับผม แล้วเราจะรีเซ็ตศูนย์ศูนย์เรากดปุ่มนี้ฮะ โทษที ปุ่มคนนี้ฮะ ให้เป็นศูนย์ศูนย์ อ่า ครับ แล้วก็มาปุ่มนี้ต่อมาดูฟังก์ชันต่อไป ตั้งเวลาถอยหลังได้นะครับผม การตั้งเวลาถอยหลังให้มันตั้งเวลาถอยหลังแล้วมันร้องเตือนนี้เราก็กดตรงนี้แช่ไว้ก่อนฮะ ปุ่มขวาบน อาซ้ายบนโทษทีฮะ แช่ไว้ พอมันกระพริบปุ๊บ เราก็เลือกเลยครับ จะเอากี่ชั่วโมง ข้างหน้าจะเป็นชั่วโมงนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ พอสมมติเราเลือกได้ปุ๊บ เรากดตรงนี้ปั๊บ กลับมาแล้วเราก็เริ่มสตาร์ท เนี่ยฮะ พอหมดเวลาเนี่ยเราตั้งไว้สี่ชั่วโมง พอมันครบสี่ชั่วโมงมันจะร้องเตือนนะฮะ เราปิดไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ อันนี้ตั้งปลุกครับ ได้ทั้งหมด สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งในหนึ่งวันนะครับ ตั้งปลุกได้สี่ครั้งในหนึ่งวัน ตั้งสนูตแล้วก็ตั้งให้มันร้องเตือนทุกชั่วโมงได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าจะให้มันเตือนทุกชั่วโมงแล้วกดเปลี่ยนให้มันเป็น on นะครับ เนี่ยกดปุ่ม เออเดี๋ยวนะครับผม เนี่ยฮะ เป็น on มันก็จะร้องเตือนทุกชั่วโมงครับ แล้วกลับมาตรงนี้หน้าหลักนะครับ บอกเวลานะครับ การตั้งปลุกนี่ก็เหมือนตั้งเวลาปกติฮะ เดี๋ยวจะตั้งเวลาให้ดู สีน้ำเงิน เดี๋ยวให้ดูสีน้ำเงินก่อน สักครู่นะฮะ โอเคฮะ ตัวสีน้ำเงินข้างในจะเป็นลายๆนะฮะ สีน้ำเงินเขียวนะฮะ สายเป็นเงานะฮะเนี่ยเป็นเงา อันนี้ดูแบบเก๋ๆฮะ เอาไปทางเก๋ๆนิดนึงนะฮะ นะฮะ อืม โอเคฮะ การตั้งเวลาในกราฟพวกนี้กดตรงนี้แช่ไว้นะฮะ ปุ่ม adjust แช่ไว้ พอกระพริบปุ๊บเนี่ยเราก็กดปุ่มนี้ต่อนะฮะ ปุ่มเนี้ยกดปุ๊บ อันดับแรกชื่อเมืองหลวงที่เราอยู่ เราอยู่กรุงเทพเราตั้ง บี เค เค ฮะ เรากดตรงนี้ถอยหลัง หา บี เค เค โอเค พอตั้งตรงปุ๊บ ตอนนี้ สี่โมงสี่สิบห้า ถูกไหม ถ้าถูกแล้วเราก็กดตรงนี้ต่อนะฮะ กดปุ๊บ ดี เอส ที ตั้งเป็น off ไว้นะครับ แล้วกดตรงนี้ต่อ สี่โมงถูกต้องครับ สี่สิบหก ตอนนี้ที่ร้านนาฬิกามัน สี่โมงสี่สิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็กดตรงนี้เป็น หนึ่งสี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้าจะลด เดี๋ยวลองกดตรงนี้ลดดูได้ไหมรุ่นนี้ ไม่ได้ เอาได้ฮะ ถ้าลดก็ตรงนี้ ถ้าเพิ่มก็ตรงนี้นะฮะ ผมพอดีมือผมใหญ่ อ๋อโอเค ปุ่มนี้ ผม ผม นี่ฮะ ปุ่มนี้นะฮะ โอเค ตั้ง สิบสี่ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ทั้ง สิบสอง มันจะเป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม ถ้าเรากดตรงนี้ต่อนะฮะ มันจะเป็น ยี่สิบสี่ ก็คือแสดงเป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ อ่ะ ปีถูกต้องนะฮะ เดือนถูกต้อง วันถูกต้อง ถ้าจะเปลี่ยนค่ากดตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะฮะ ปุ่มใดปุ่มหนึ่งเพื่อเปลี่ยนค่ามันนะครับ กดต่อมา อ่ะ เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ เรากดปุ่มนี้ออก โอเค ก็จะกลับมาเป็นเวลาที่ถูกต้องนะครับ ไฟสว่างขนาดนี้ลองไฟดูนะครับ ปุ่มไฟปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มนี้ปุ่มขวาบนนะฮะ เดี๋ยวลองให้ดู อ่าฮะ อ่า อ่า ครับ รุ่นนี้ นั่นนะครับ ตัวนี้ตัวขาว เดี๋ยวลองดูนะฮะ เหมือนกันนะฮะ ไฟแบบเดียวกัน เดี๋ยวดูนี่ แบบเดียวกัน โอเค อืม เหมือนกันฮะ ไฟสีเดียวกันนะครับ เปิดไฟก่อนแล้วกันนะครับ อืม โอเคครับ คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าชอบใครรักใครก็เลือกเป็นเจ้าของได้ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งกล้องจะโฟกัส อ่า โอเค ชอบใครรักใคร ถ้าชอบใสๆน่ารักน่ารักก็สีขาว ชอบเก๋ๆก็น้ำเงินเมทัลลิกนี่แหละฮะ น้ำเงิน วาวๆเนี่ยฮะ แล้วแต่ชอบนะฮะ แวะมาชมตัวจริงได้ครับที่ร้านสยามนาฬิกาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ร้านเราเนี่ยอยู่ชั้นสาม อยู่ตรงข้ามกับร้านหนังสือ ซี เอ็ด Book นะครับผม หรือถ้าสนใจจะให้ส่งเรามีบริการส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ส่ง Messenger ได้ด้วยนะครับ ภายในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะผม หรือจะแวะขึ้นมาดูมาปรึกษากับน้องๆสตาฟเราได้นะครับ ที่นี่เราเป็นศูนย์ของ ซี เอ็ม จี นะครับ เสียมีปัญหาก็มาฝากส่งซ่อมกับเราได้นะครับ ที่ซื้อกับเราเนี่ยเราดูแลให้หมดนะครับ เพราะเป็นลูกค้ากันดูแลกันอยู่แล้วฮะ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะ ยังไงแวะมาชมตัวจริงได้แล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะ เรายินดีต้อนรับนะครับ มาเราก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม มาปรึกษาได้ครับผม วันนี้ขอจบการแนะนำนาฬิกา Casio Baby G แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแนะนำ babyg รุ่นใหม่ๆมาเพิ่มอีกนะครับ คอยชมผลงานเราได้นะครับ จากสยามนาฬิกานะครับ สวัสดีครับ